สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ดวงความรักประจำปี 2568 สำหรับสถานะของคนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ พี่แมงป่องน้องแมงป่องก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับปี 68 นี้นะ ทีนี้อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นดวงรวมๆนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขึ้นอยู่กับว่าไพ่ขึ้นมาแบบไหนนะคะ ให้อาจารย์เล่าเป็น love story แบบไหนนะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ NHOINA นะคะ หน่อยแน่นะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ชาวพิจิก ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยค่ะ พลังงานใบแรกของชาวพิจิกที่ขึ้นมานะคะ not commit always chasing or being chased you must be willing to commit to one person โอ้พิจิก คุณเจอ งานยากเข้าแล้ว <laughs> นะคะ ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยดูสิ โอ้โห พลังงานของคุณมันผูกติดกันนะคะ มันจากกันไปไหนไม่ได้นะคะ ต่อให้มันมีปัญหาหรือต่อให้เหมือนกับเป็นแฟนมานาน ยังไม่ได้แต่งงานสักทีหนึ่งนะคะ แต่คุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีหนึ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะเหมือนกับ มีเขาเรียกอะไร มีลูกเล่น <laughs> หรือแอบไปคุยกับใคร หรือแอบทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้ามากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่คุณก็ยังเหมือนกับรู้สึกว่ามันต้องเป็นเขาคนเดียวอะที่คุณจะเหมือนกับ commit อะนะคะ willing to commit ด้วย ก็คืออยากที่จะ อยู่ด้วยกันไปนะคะ คุณอาจจะกำลังใช้ความดีความอดทนของคุณในการที่จะพยายามเปลี่ยนเขานะคะ ให้กลับมาเป็นคนที่แสนดีของคุณเหมือนเดิม เหมือนที่เคย คบกันใหม่ๆก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนกับ คุณสู้มากนะพิจิกนะคะ ความรักตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นความรักที่มีปัญหาเรื้อรังมานานแล้วนะคะ หรือเหมือนกับไปไปกลับกลับมามาเลิกเลิกอะไรบางอย่างนะคะ ยังไม่ลงตัวสักทีหนึ่งแต่ก็ยังตัดกันไม่ได้ มีด้ายแดงผูกติดกันมาด้วยนะ ผูกติดกันมาแต่ชาติปางไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าเมื่อคุณเจอเขาแล้วอะ เหมือนคุณ คุณไม่รู้สึกว่าคุณจะมองหาความรักครั้งใหม่อีกแล้ว ต่อให้ถ้าคุณไม่ได้สมหวังกับเขา คุณก็ รู้สึกว่าคุณจะไม่สามารถมีใครได้ใหม่อีกแล้วนะ มันเป็นพลังงานแบบนี้นะคะที่ขึ้นมา ในปี 68 นี้ too soon ว้าว เป็นพลังงานที่ดีเข้ามานะคะ You get too serious too soon ว้าว พลังงานของคุณน่าจะมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ Get to know each other before committing fully ว้าว แสดงว่าเขาก็รู้ดีนะคะว่าตัวเขาอะไม่มีใครที่จะทนเขาได้เท่ากับคุณอีกแล้วนะพิจิก หรือตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันนะคะ ก็ไม่มีคนไหนที่จะทนคุณได้เท่ากับเขาแล้วนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่คุณจะใจอ่อนกับเขา เขาจะใจอ่อนกับคุณในการที่จะมั่นหมายแต่งงานประกาศความรักที่แบบชัดเจนต่อกันมากๆนะคะ addiction โอ้โห มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณแบบยึดติดกับเขามากๆอะนะคะ อย่างที่บอกอะมันมียึดติดมาตั้งแต่เนี่ย ด้ายแดงที่อาจารย์บอก ด้ายแดงที่ผูกติดกันมานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณตัดใจทำใจจากเขาไม่ได้แน่ๆนะคะ พิจิก แต่ว่าพลังงานขึ้นมาดีนะคะ อาจจะเหมือนกับผ่านมรสุมความรักมามากแล้วนะคะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะ ในปี 68 นะคะ ไหนๆก็ส่งกำลังใจช่วยนะ มาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Choice เอาจริงๆนะพิจิกอาจารย์ว่าคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะหล่อสวยเก่งมีความสามารถคุณมีตัวเลือกคุณมีทางเลือกมากมายนะคะ แต่คุณไม่เลือกหรือเปล่าคุณต้องการแค่เขาคนเดียวของคุณที่คุณคบอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งๆที่ใครอาจจะมองว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะคะ แต่คุณก็ไม่ยอมเปลี่ยนหรือเปล่านะ ยังไงพิจิก <laughs> โอ้ เป็นไพ่นะคะ Luminate โอ้ เป็นพลังงานของความรักที่มันเรียกหาความรักที่แบบ ล้นใจมากๆนะคะ เหมือนคุณรอคอยคนคนนี้มานานแสนนานแล้วนะคะ คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้จริงๆนะคะ กว่าคุณจะเหมือนกับว่าได้มาคบหาดูใจกับเขา มันอาจจะมีอุปสรรคมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนก็คืออาจจะเหมือนกับ มีความรู้สึกเหมือนกับมันติดสัญญาเก่า มีความผูกพันเก่า หรือมีเขาเรียกอะไร อดีตชาตินะคะ เคยเป็นคู่กันมาก่อน แต่ว่ามันเป็นคู่ที่เหมือนกับ ไม่ใช่คู่ที่มีความรักที่ราบรื่นก็ได้นะ มันเป็นคู่ที่มีความรักที่ ทั้งเศร้า ทั้ง สุข อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ว่าพิจิกอะคุณเหมือนกับ ไม่มองหาคนอื่นอ่ะคุณรักแต่เขาอ่ะคนเดียวอ่ะนะในพลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอดูนะ จริงๆพิจิกก็อาจจะเหมือนกับ กว่าจะถูกใจใครได้กว่าจะรักใครได้ก็ยากนะคะเราจะให้ตัดใจอีกก็ยากเข้าไปใหญ่นะคะ นอกจากคุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่คุณจะเบื่อเขาง่ายๆนะคะ อารมณ์แบบนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่รักปักใจแล้วพิจิกโอ้โหอาจารย์แบบ ไม่รู้ลืมนะคะ อดทนมากนะไพ่ที่ขึ้นมาใบแรกนะคะสี่ดาบนะคะ อดทนรอคอยนะคะ ไม่ว่ายังไงก็มีความหวัง พลังงานของเขานะคะราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้าของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามไม้เท้า บางคนรอมา3 ปีแล้ว <laughs> นะคะ มีไพ่ของ10ดาบหรือเขาอาจจะเคยรักๆเลิกๆกับคุณจริงๆนะคะ มันมีไพ่ของ10ดาบขึ้นมานะคะ สเตรนโอ แต่พิจิกคุณก็ยังเหมือนกับ คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ คุณพยายามใช้สติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาความรักของคุณ แล้วก็ทำให้ความรักมันยังคงอยู่นะ คุณสู้มากนะพิจิกนะคะ กับความรักตรงนี้ โอ้โห8ดาบ เหมือนกับคุณก็ไม่แน่ใจในอนาคตของความรักตรงนี้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าเหมือนกับ คุณต้องการเขามากๆนะคะ ทำให้คุณเหมือนกับ ท่ามกลางความหวังที่เรือนราง คุณก็ยัง สู้อดทนจริงๆนะคะ แต่มันดูเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลมากๆนะคะ ดูเหมือน มันค่อนข้างทำให้คุณจิตตก8เหรียญ แต่คุณก็ยัง เหมือนกับคุณผูกพันกับเขาอะนะคะ ผูกพันกับเขามากๆ มีไพ่ของ เด็กถือถ้วยนะ อันนี้เป็น vice versa นะคะ มันก็จะเป็น ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ คุณได้เด็กถือถ้วยที่เป็นด้านหลัง เหมือนเอาจริงๆนะ คุณก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจเขานะคะ จนคุณรู้สึกถอดใจแล้วเหมือนกันนะ บางทีคุณก็เหมือนกับ ต้องนิ่งๆใส่เขาไม่อยากที่จะเอาใจเขามาก เพราะว่าบางอย่างที่คุณทำให้เขาเนี่ย มันก็เหมือนกับทำให้เขาเคยตัวนะคะ โอ้โห เขาก็หันหลังใส่คุณนะคะ อุราชาดาบ <laughs> เป็นพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มันก็บทจะแรงก็แรงด้วยกันทั้งคู่นะอาจารย์ว่านะคะ ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะคะ หรืออารมณ์ของเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงได้ ไม่ต่างจากชาวพิจิกเช่นกันนะ โอ้โห <laughs> คุณแรงกับแรงมาเจอกันนะ ยังไงต่อ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่นะคะ The Star ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ราชาเหรียญค่ะ The World ค่ะ เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างจังหวัด คนไกลได้นะคะ รักออนไลน์ได้ Empress นะคะ พลังงานของชาวพิจิกในปีนี้นะ คุณยังมีความหวังอยู่ ถึงแม้ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันผ่านยุคที่มันแบบ เฟื่องฟู <laughs> ฟูฟ้า มากๆมาแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนกับถึงแม้ว่าความรักมันอาจจะดูแผ่วลง มันอาจจะไม่ได้หวานมาก มันอาจจะไม่ได้โรแมนติกมากนะคะ แต่เหมือนกับมันก็ยังมีการติดต่อ มันก็ยังมีการส่งกำลังใจ มันก็ยังมีการเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ส่งเรื่องราวนะคะ บอกผ่านเรื่องราวทุกสุขของแต่ละคนอยู่นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจารย์ว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ มังกรพฤษภกันยุ่งอยู่กับงานนะคะ หรือทำงานหนักหรือบ้างานมากๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ต่อให้เขาอาจจะเหมือนกับ ไปแอบคุยแอบคบแอบอะไรกับใคร แต่ว่า ลึกๆเขาดูมีความหวังนะคะเนี่ยว่าไพ่มันขึ้นมา Empress the World นะคะ ลึกๆเขาก็ดูมีความหวังเช่นกันนะคะ ว่าเขาจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ Empress กับ The World นะคะ หรือเขารู้สึกว่าความเป็น Empress ของชาวพิจิกเนี่ย คุณคือคนที่เหมือนกับ บริหารจัดการทุกสิ่งอย่างช่วยเหลือดูแลเขาทุกสิ่งอย่างได้ในคนคนเดียวอะนะคะ มีพิจิกคนเดียวครบจบทุกอย่างนะคะ ที่จะสร้างโลกทั้งใบให้กับเขาเลยก็ได้นะคะ เขาอาจจะทำหน้าที่แค่ ทำงานทำธุรกิจ ส่วนอื่นๆนี่พิจิกก็คือจะเป็นส่วนที่เสริมเป็นลมใต้ปีกเป็นการสนับสนุนทำให้เขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ มีไพ่ของ7ดาบ เขามีความลับอะไรบางอย่างกับคุณใช่ไหม หรือว่าเขาอาจจะมีความเจ้าเฟลลี่ มีความเจ้าชู้นั่น Justice นะคะ แมว แมว หยุด มันอื้อด้วยนะ <laughs> มันเถียงนะคะ เฟลลี่ เอ้า นะคะ จริงๆเลย แมวนี่ตัวกวนสมาธิจริงๆนะคะ เป็นบททดสอบความอดทนมากๆ <laughs> ใครอยากทดสอบความอดทนเลี้ยงเลยนะคะ น้องหมา น้องแมว น้องนก น้องอะไรสารพัดนะคะ เอาแบบซนๆ <laughs> อู้ ไพ่ขึ้นมาดี ว้าว พิจิก เป็น7ดาบที่ดีนะ 7ดาบมาพร้อมกับ Justice นะคะ พลังงานชาวตุลได้ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ราชินีถ้วยนะคะ และ10ถ้วย เขารู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขา <laughs> มันมีความตกผลึกอะไรบางอย่างนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขมามากแล้วนะคะ จนเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ The World แล้วก็ Empress นะคะ คนที่เขาอยากที่จะสร้างโลกใบเดียวกัน หรือถ้าเขาเป็นคนไกลนะคะ เขาก็อยากที่ให้คุณไปอยู่กับเขาที่ ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือเขาไม่อยากสร้างโลกที่ใบเดียวกับคุณที่ประเทศไทยก็ได้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะมีการ commitment แล้วนะคะ การมั่นหมายแต่งงาน การให้วีซ่าคู่มั่นคู่แต่งงานนะคะ justice ที่ขึ้นมาอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะคะ หรือการทำธุรกิจร่วมกันอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนต่อให้คุณอาจจะเหมือนกับนิ่งกับเขา แต่ว่า ในความถ้าเกิดเป็นตัวเลือกที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันนะ ฉันว่าเขาเลือกคุณแน่นอน ไพ่10ถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ พิจิกนะคะ ให้คุณเป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูกของเขานะคะ คุณอาจจะปราบคนที่เจ้าชู้ คาสโนวา คาสโนวีได้นะ ชาวพิจิกนะคะ เป็นพลังงานที่ดีในเดือนในปี 2568 นะคะ เดี๋ยวอันไหนแน่เจาะลึกให้นะคะ กับฝั่งความรู้สึกของเขานะคะ แมวก็ มาทำตัวเล็กตัวน้อย <laughs> แมวก็มาทำตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ดูสิ ดีนะโต๊ะใหญ่ <laughs> มาดูเจาะลึกความรู้สึกฝั่งของเขากันก่อนนะคะ ว้าว เขากำลังคิดว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณใช่ไหมนะคะ หรือถ้าเกิดเขาทำผิดอะไรไป เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณใหม่นะคะ สี่ไม้เท้ากันเริ่มต้นใหม่ หนึ่งเหรียญ ว้าว พิจิกเขาอาจจะเหมือนกับคุณคือคนที่มีค่าของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับเขานะเนี่ย หนึ่งเหรียญนะคะ หรือคุณเป็นคนที่คอย support ช่วยเหลือดูแลเขาอย่างดีมาตลอดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างจากคุณได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ หรือคุณอายุอ่อนกว่าเขามากๆ แตกต่างกันมากๆก็ได้นะคะ จริงด้วยดูสิเด็กกับราชินีนะคะ แตกต่างกันมากนะคะ คนหนึ่งอาจจะอายุมากเป็นระดับผู้บริหารคนหนึ่งอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานก็ได้ Hierophant ว้าว เขาจะกลับมาเป็นคนดีเพื่อคุณนะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกลับเนื้อกลับตัวมาเพื่อคุณนะคะ ไพ่พระมาแล้ว เหมือนมันตกผลึกกับสามดาบ ตกผลึกกับปัญหา ความรักที่เขาอาจจะคบซ้อนหรือเปล่านะคะ หรือใครที่เข้ามาวุ่นวาย เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่นะคะ เพราะว่า เขาอยากมีความสุขอยู่กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าที่ขึ้นมาตั้งแต่แรก แล้วก็มีไพ่ของราชาดาบกับราชินีเหรียญ เหมือนกับเขาอาจจะตัดนะคะ ตัดปัญหาอะไรบางอย่างนะ ใครที่เข้ามาวุ่นวายเป็นอุปสรรคกับความรักระหว่างคุณกับเขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น คนที่เป็นมือที่3หรือเพื่อนหรือครอบครัวหรือใครบางคนนะคะ เราก็อาจจะเหมือนกับ มาทำธุรกิจนะคะ หรือย้ายที่อยู่ไปอยู่ในที่ที่คุณสองคนเนี่ยสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีต่อกันได้นะคะ พร้อมเปย์พร้อม take care พร้อมดูแลแล้วนะคะ ราชินีเหรียญคนนี้นะคะ ว้าว พลังงานของพิจิกอาจารย์ว่าคุณได้ผ่านวิบากกรรมทางความรักนะ <laughs> เหมือนกับความรักกำลังจะกลับมาดีมากๆ ขอดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ ชาวพิจิก แมวมาทำตัวเล็กตัวน้อย <laughs> หน้าตีก้นจริงๆ <laughs> มีไพ่ของ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษี ว้าว เมื่อกี้เขาได้ไพ่พระใช่ไหม สังฆราช ไพ่พระสังฆราชคุณได้ไพ่ฤาษีนะคะ ราชาถ้วย คุณสองคนอาจจะเป็นเพศเดียวกันได้นะ LGBTQ อาจจะเหมือนกับมีการจดทะเบียนกันแล้ว แบบตามกฎหมายใหม่ก็ได้นะคะ 10 โอ้ ของคุณก็เป็น10เหรียญนะ มีไพ่ของ4ถ้วยค่ะ ว้าว Justice นะคะ พลังงานดีนะพิจิกนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะรอคอยมานานนะ เบื่อแล้วนะคะ เริ่มนิ่งและเริ่มไม่เหมือนกับ ไม่ทวงถามละ เมื่อไหร่จะแต่ง เมื่อไหร่จะอะไรยังไงนะคะ เขากลับเป็นฝ่ายที่เหมือนกับ กลัวว่าจะเสียคุณไปก็ได้นะพิจิกนะคะ เพราะว่าสุดท้ายนะคะ ด้วยความที่นิ่งๆของคุณนี่แหละ มันทำให้เขาเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ อยากมาขอ ความรัก อยากมาขอ คอมมิตเมนต์นะคะ ที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ 10 เหรียญไพ่ของครอบครัวนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับบทที่จะ ร้องขอเขาก็ไม่ให้ บทที่คุณจะนิ่งเขาก็ยื่นมาให้นะคะ Justice นะคะ จะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ปีนี้เป็นปีที่น่าจะ ฝ่าวิบากกรรมความรัก ฝ่ามรสุมความรักนะคะ ทำให้ความรักกลับมาดีและมีโอกาสได้ลงเอยกันนะคะ เผลอๆได้สร้างครอบครัวได้มีลูกได้มี สิ่งที่ดีธุรกิจนะคะ ที่ดีร่วมกันนะคะ ในช่วงหลังปี 68 ก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ความรักกลับมาหวานชื่นนะคะ ชาวพิจิกที่มีคู่นะคะ แล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้กับอาหน่อยแน่แล้วก็น้องเฟลลี่นะคะ เฟลลี่ เฟลลี่ bye bye หน่อย นี่ น้องหลับแล้ว <laughs> หลับได้แป๊บเดียวไม่ต้องกินยานอนหลับเลยนะคะ อิจฉาแมว โชคดีมีความสุขนะคะ ชาวพิจิกแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ